มึงทำแบบนี้กับไอ้เฟียสทำไม กูถามว่าทำไม
ก็ก็แฟนมึงยุ่งกับกูก่อนอะ ทำไมไม่มาอ่อยกู กูก็คงไม่ต้องเลิกกับแฟนกู
ไอเลโอไอโทรบอกว่าเจอคนที่ถ่ายคลิปแล้วเหรอ มึง ไอแมงดาที่เกาะพิชิกะนี่หว่า ตอนปีที่แล้วที่กูเริ่มเที่ยวผับ กูได้รู้จักกับพี่คนหนึ่งมา
โทษครับ
พี่เขาชื่อ พี่ชิกะ พอเริ่มสนิทกันแล้วอ่ะ พี่เขาก็พากูเที่ยว
พี่เองก็มีแฟนอยู่คนหนึ่ง รู้ทั้งรู้นะ ว่าสันดานมันเหี้ย แต่ก็เลิกกับมันไม่ได้สักที ถ้าพี่จับได้คาหนังคาเขาว่ามันนอกใจอ่ะ พี่คงทำใจได้ง่ายกว่านี้
ตอนแรกกูฟังกูก็ไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่ง เฮ้ย พี่ไปโดนอะไรมาพี่
พี่ต้องไปรักกับคนเฮงซวยแบบนั้นด้วยวะ ทั้งที่พี่ให้คนไปรุมกระทืบมันก็ได้อะ พี่ก็ยอมให้มันทำกับพี่แบบเนี้ย ไม่วะ
ไม่เป็นไรพี่
เฟียส ช่วยพี่หน่อยนะ ครั้งนี้ครั้งเดียวจริงๆ พี่ขอร้อง
พี่ไม่เป็นไร